มื้อนี้สิตำเมียงจ้าพี่น้องตำเมียงมากินนำกันเด้อตำเมียงลำคา ก่อนสิฟักต้องทุบซะก่อนเด้อพี่น้อง จังสิ เพ่ง ก่อนอื่นก็ต้องฟักก่อน นี่ละ วิธีการตำเมียงลำคา คนโบราณเขาเจ้าก็กินเนาะ บัดนี้โดนๆสิเฮ็ดกินเทื่อนึงเด้อพี่น้อง มันเป็นอีหยังที่เฮ็ด สับแล้วแล้วลงมือตำอย่างเดียวบัดนี้พี่น้องเอ้ยค่ะพวกตะไคร้นี่ก็จะเผ็ดเผ็ดเป็นทุนอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ข่าตะไคร้ที่เราสับไปแล้ว ตำค่ะ ขออนุญาตด้วยค่ะเด้อใส่มือ ตำให้ละเอียด ตำให้เขาแหลกๆนะคะ เมียงสร้างพี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าเมียงสร้าง บัดนี้เฮาก็ใส่เครื่อง ใส่ผงนัวคือกันล่ะค่ะพี่น้องคะ ใส่คือกัน แต่สิ่งสำคัญก็คือ มะขามเปรี้ยวเด้อพี่น้องใส่ลงไปเลยใส่มะขามนะคะ ใส่มะขามแล้วก็ เหมาะจักหน่อยกัน ธรรมดาสิมี แม่มดแดงเนาะมีแม่มดแดงน้ำสิดี แต่อันนี้บ่มี ไม่มีก็ไม่ต้องใช้เพราะว่ามะขามก็เปรี้ยวอยู่แล้ว น้ำปลาร้า ปลาร้าบ้านเฮานี่ละนี่ใส่ลงไปเลย ปลาร้าในไหเด้อค่ะพี่น้อง อันน้ำปลาร้าที่อันเป็นขวดน่ะมันจะมันก็เข้ากันกับเมียงเด้อ มันสิเป็นน้ำ ลงเล่ง แล้วซิมแม่พ่อใหญ่กิมวน อืม แซ่บ บ่ได้เฮ็ดยากเด้ครับ เด้อเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกัน ว่าออกมามันสิหน้าตาแบบใด เนี่ย เนี่ย บ่ใส่ ใส่บ่ได้ยำบ่ได้เก็บแขว อืมได้ออกพี่น้อง มะเขือขึ้นก็บ่ได้ปาดใส่ดอกกินกับเอาโอ้มามากินนำกันบัดนี้
อันนั้น ขึ้นตัดไม้ไผ่ให้ เก่า
ทางบักอัดก้าติ
บ่ไม้ไผ่ทางข่อยก็เลยขึ้นตัดให้แหงมันแหม
โอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้อืมบ่แม่นแนวหากินง่ายเด้อข่อยเฮ็ด สามปีแล้วข่อยบ่เฮ็ดเมียงจักเที่ยมามา
อืมขอบคุณมากครับ
อืมน้องเอ้ย มา มาอู้มา อืมครับวันนี้พี่น้องมึง มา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 เมียงลำคาเมียง